ใครที่รับเงินเดือนผ่านบัญชี ที ที บี นะครับ มีสิทธิ์ลุ้นโชคผ่านแคมเปญลุ้นโชคใหญ่ เคลียร์หนี้ให้คุ้มครองนานนะครับ ซีซั่นที่ สอง ซึ่งตอนนี้แจกไปแล้วกว่า ห้า ล้านบาท ลุ้นรางวัลที่ หนึ่ง นะครับ เคลียร์หนี้ หนึ่งแสน บาทนะครับ หรือเลือกรับเป็นทุนประกันชีวิตนะครับ ความคุ้มครอง หนึ่ง ล้านบาทนะครับ ระยะเวลาการคุ้มครอง สิบ ปีจำนวน ห้ารางวัลนะครับ แล้วก็รวม ยี่สิบห้า รางวัลตลอดรายการ รางวัลที่สองนะครับ เคลียร์หนี้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ หรือรับเป็นทุนประกันชีวิต สองแสน บาทนะครับ ระยะความคุ้มครองเนี่ยก็ สิบ ปีนะครับ จำนวน ห้าร้อย รางวัล รางวัลที่ สาม บัตรของขวัญโลตัสนะครับ เป็น e-คูปอง สามารถกดรับผ่านแอป ที ที บี Touch มูลค่า หนึ่งพัน บาทนะครับ จำนวน ห้าพัน รางวัล ซึ่งตรงนี้นะครับยังเหลือเวลากันอีก สอง เดือนนะครับ แล้วก็ลุ้นรางวัลกันอีก สอง รอบ สามารถร่วมลุ้นโชคได้ง่ายๆเลยนะครับ ไม่ต้องลงทะเบียนนะครับ เพียงจ่ายบิลหรือสแกน คิว อาร์ จ่ายเงินที่หน้าร้านค้าผ่านแอป ที ที บี Touch นะครับ หรือใช้จ่ายผ่านบัตรเดบิต ที ที บี All Free ทุกช่องทาง ภายในวันที่ หนึ่ง เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ทุกการใช้จ่าย หนึ่ง รายการรับ หนึ่ง สิทธิ์นะครับ แล้วก็พิเศษสุดๆเลย ผู้ใช้ต่อเนื่องทุกสัปดาห์รับสิทธิ์เพิ่มนะครับ ลุ้นเพิ่มเป็น สอง เท่าทันที แจ้งผลผู้โชคดีนะครับ ผ่านทาง เอส เอ็ม เอส นะครับ และข้อความแจ้งผ่านทางแอป ที ที บี Touch นะครับ ติดตามประกาศรายชื่อผู้โชคดีผ่านทางเว็บไซต์ ที ที บี ดับเบิลยู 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 ดอท ที ที บีแบงก์ ดอท คอม ใครที่รับเงินเดือนผ่านบัญชีของ ที ที บี ก็อย่าลืมมาร่วมลุ้นรับรางวัลกันนะครับ